เฮ้ย
โอ้ย
ดึกดื่นขนาดนี้แล้วเนี่ย ออกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไกลจากบ้านมากเลยนะเนี่ย ฮะ
ตะวัน
ว่า
ฉันว่าฉันได้ยินเสียงอะไรจากบ้านหลังเนี้ย
บ้านหลังเนี้ยเหรอ
ฉันว่าเราลองเข้าไปดูกันไหม
อืมเข้าไปดูไม่ได้ไม่ได้เลยนะไม่ได้เข้าไปไม่ได้
ทำไมอ่ะข้างในมีอะไร
ก็พ่อฉันบอกว่าในนั้นน่ะเก็บของมีคมเอาไว้อุปกรณ์ล่าสัตว์กับดักระเบิดปืนอย่างเงี้ยถ้าเดินเข้าไปแล้วไปเหยียบอ่ะมันจะเป็นอันตรายนะ
แต่ว่า ฉันได้ยินเสียงแปลกๆจริงๆนะ
มันจะได้ยินเสียงแปลกๆได้ยังไงที่เนี่ยล็อกเอาไว้ตลอดไม่มีใครเข้าไปได้หรอก
เอ้ยแต่ฉันว่าลองเข้าไปเช็คดูไหมก็เผื่อแบบเจออะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่ต้องเข้าไปเช็คหรอกนี่ถ้าพ่อรู้นะตายแน่นอนคอขาด
เออน่าก็นิดนิดนึง
อืมเอาหน้าอย่าคิดมากเลยไปนอนดีกว่าไปพรุ่งนี้จะได้ไปหาของกินกันนะอยากกินอะไรละเช้าอ่ะ
โอ้ย บอกให้มันเงียบๆไปดิ อืม
หายไปไหนของมันวะ
พ่อเราสนิทกันเหรอ
โอ้ยอย่าดิ้นสิวะ
ใส่ไปด้วยเขิน
หิว
อ้าวไงเด็กกรุงเทพ ตื่นแล้วไง แล้วทำไมหน้ามุ้ยอย่างนั้นอีกแล้วล่ะ
หิว
ฮะ อะไรนะไม่ค่อยได้ยินเลย
ก็บอกว่าหิว
อ๋อ หิว อ๋อหิวข้าวนี่เองที่หน้ามุ้ยเออดีแล้วล่ะงั้นลงมาช่วยกันจับปลาเลย
จับคนเดียวก็ได้มั้ง
จับคนเดียวไม่ได้ เฮ้ย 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 เฮ้ย
เป็นไรวะ
อะไรสักอย่างไอเด็กกรุงเทพมาช่วยกันจับเร็ว เดี๋ยวมันหลุด เฮ้ย เฮ้ยเร็วสิเร็ว เดี๋ยวมันหลุดแล้วเนี่ย
ไหน
เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ จับได้ยัง
เฮ้ยจับอะไร
เอ้าก็จับปลาเมื่อกี้ไง
เฮ้ยปลาอะไร
เอ้า
อ๋อ เมื่อกี้มือมันติดก็เลยให้ลงมาช่วยแต่ตอนนี้ออกแล้วไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยไอเด็กกรุงเทพ ไอเด็กกรุงเทพปลาปลาอันนี้ของจริงไอเด็กกรุงเทพเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
เฮ้ย ได้ปลาแล้ว
ได้แล้วไอเด็กกรุงเทพเฮ้ยรอดตายแล้ว วันนี้จะกินเมนูอะไรบอกเลยดีกว่า นี่นี่นี่เป็นตัวเลย อืมอืม น่ากินน่ากิน อืม
แล้วจะถามทำไมเนี่ยว่าอยากกินเมนูอะไรถ้าทำได้แค่เนี้ย
อ้าว ไอ้สต๊กสเต็กปลาอะไรนั่นน่ะ ไม่ใช่แบบนี้เลย
จะถามไม่อยากก็ทำได้แค่เนี้ย โอ้
เอางี้แล้วกันถ้าถ้าอยากกินน่ะวันหลังจะพาไปตลาดก็ก็ลองไปหาซื้อดู
นี่คุยชะมัด
เฮ้ยไม่ได้ขี้โม้นะฉันเนี่ยทำกับข้าวเก่งจริงๆแต่แค่ไม่ได้ถนัดไอ้สต๊กสเต็กอะไรเนี่ยถ้าลองเป็นกับข้าวที่ฉันถนัดนะแกงหมูป่าหนูทอดนกสับเนี่ยโอ้โหชำนาญการเลยละ อืม ลองกินดูลองกินดู เออ นายไม่ชอบกินผักใช่ไหมล่ะ ฉันรู้เลย เอางี้ กินไข่ทอดไหม โอ้ได้เลยได้เลยงั้นรอสักครู่ แป๊บเออ เอาไข่ไก่หรือไข่เป็ดล่ะ
ไข่ไก่แล้วกัน
ไข่ไก่ เอาไก่รุ่นหรือไก่สาว
ไข่แก่ก็ได้
เอาน้ำมันเก่าหรือน้ำมันใหม่ล่ะทอดอะ
ก็เอาน้ำมันใหม่สิวะจะเอาน้ำมันเก่าทอดทำไม
มันใหม่โอเคสักครู่เออเดี๋ยวอันน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูล่ะ
โอ้ยจะมีอะไรก็ทอดอันนั้นไปแหละ
จ้าหยอกหยอกก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กก็เออเอาใส่จานหรือใส่ถ้วย
กูจะใส่หน้ามึงแล้วเนี่ย
โอ้ใส่หน้าไปแล้วก็แก๊กก็แก๊ก
ใครมายืนอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ไหน อ้าวสงสัยพ่อกลับมาบ้านแล้ว แป๊บนะจ๊ะพ่อพ่อกำลังไปรับแล้วพ่อ พ่อจ๋ากลับมาแล้วนะจ๊ะพ่อ พ่อ
ช่วยด้วย
เฮ้ย
นายจะให้คนแปลกหน้ามานอนในบ้านจริงๆเหรอ
ใช่ แต่แค่ชั่วคราวนะ อ้าว ตื่นแล้วไง
พวกแกเป็นใคร ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่บ้านฉันเองจ้า
แกเป็นใคร
ฉันชื่อว่าตะวัน และเธอละชื่ออะไรจ๊ะ
ไม่รู้ ฉันไม่รู้ ตะวันคือใคร
ตะวันคือใครตะอ๋อตะวันคือเจ้าของบ้านนี้จ้า
เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเลย
ไม่ ไม่อยู่ ฉันไม่อยู่ ฉันไม่อยู่
เดี๋ยวเธอใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน ใจอ้ออย่าพังอย่าพังบ้านตะวันใจเย็นๆใจโอ้
หยุด
ทำไมฉันไม่อยู่ที่นี่ ฉันไม่อยู่บ้านแกได้ไง
ถามตัวเองก่อนดีไหม มาเป็นลมหน้าบ้านคนอื่นเขาเนี่ย
โอเคแล้วใช่ป่ะ
มีกล้วยอีกปะ
อ๋อได้ได้ได้เอากล้วยอีกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งกล้วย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 
เดี๋ยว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  นี่นอกจากให้เขามานอนที่บ้านแล้วยังยกกล้วยให้เขาอีกเหรอ
<laughs> ทำไมล่ะกล้วยบ้านเราก็ปลูกตั้งเยอะตั้งแยะให้แค่นี้ทำเป็นงกไปได้
มันไม่เกี่ยวกับงกไม่งก
แล้วมันเกี่ยวกับอะไรไว้เด็กกรุงเทพ
แจ้งตำรวจเถอะ
เฮ้ยแจ้งตำรวจทำไม
ก็ไม่แปลกใจเหรออยู่ดีมีใครที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะมันนอนอยู่หน้าบ้านเนี่ย ให้ตำรวจจับไปดีกว่า
โห อาละวาดสักขนาดนั้นน่ะ ไม่ยอมไปโรงพักหรอก
ก็ให้ตำรวจเขาพาไปดี
อืมให้เขากินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยไปก็ได้
เพื่อ
เอาเป็นว่าให้พ่อฉันกลับมาก่อนแล้วค่อยช่วยกันตัดสินใจโอเคเออ กล้วยมาแล้วจ้า
โอ้ย
เป็นอะไรเหรอเธอ หืมโอ้กลิ่นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ปวดท้องขี้
ฮะ ไม่บอกก็รู้กลิ่นแน่นขนาดนี้ นั่นจะทำอะไรนะ เฮ้ย
ปวดขี้จะขี้
จะขี้ขี้ไม่ได้บ้านบนบ้านขี้ไม่ได
ไอ้ฉันจะขี้
้ จะขี้ได้ยังไงล่ะนี่มันบนบ้านห้ามขี้
จะขี้ ฉันจะขี้
ไปแล้วขี้ไม่ได้ไอเด็กกรุงเทพช่วยหน่อยเร็วขี้ไม่ได้ไปช่วยกันแล้วไอ้คนกรุงเทพจะขี้แล้วขี้ไม่ได้ตรงบันไดก็ขี้ไม่ได้หัวบันไดก็ขี้ไม่ได้หน้าบันไดก็ขี้ไม่ได้ ไปขี้
จะไปขี้
ก็จะให้ไปขี้นี่ไงขี้บนบ้านไม่ได
อ่าฉันจะไปขี้
้ ก็พาไปขี้ที่ห้องน้ำ และนี่รีบไปเร็วจะได้ไปขี้แล้วนั่นขี้แตกหรือยังนะอะไรเป้อเป้อดินไปเร็วไปขี้
ฉันจะไปขี้
มาเลยมาเลย
ไม่
พามาขี้เนี่ยเข้าห้องน้ำเลยเออ เออ เฮ้ยไอเด็กกรุงเทพมาเร็ว ขี้เลยข้างในนั่นแหละที่ขี้ หันไปข้างหลังที่ขี้อยู่ข้างหลังหูกินได้กินไหมเนี่ย มากเลยขี้เลยขี้แตกหรือยังนะ
เปิดเดี๋ยวนี้
เปิดอะไรละที่ขี้มันอยู่ข้างในขี้เลย จะไปจริงๆเหรอชื่อตัวเองก็ยังไม่รู้เลย
อืม อยู่ไม่ได้
แล้วรู้แล้วเหรอว่าจะไปไหนอะ
หึ ไม่รู้
แล้วข้างหน้านั่นน่ะมันเป็นป่านะ จะไปจริงๆเหรอ
ไม่รู้แต่ต้องไป
จะไปก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่อะนี่เอาไปกินกลางทางนะเพื่อหิว
จะไปก็รีบไป เดี๋ยวมืดแล้วมองทางไม่เห็น
เออถ้าเดินตรงไปเลี้ยวขวาก็จะเจอลำธารพอเจอลำธารเลี้ยวขวาอีกทีตรงไปเรื่อยๆนะก็จะเจอท่ารถท่ารถเนี่ยก็นั่งรถเข้ากรุงเทพได้หรือว่าถ้าอยากไปไหนก็ไปได้ทั้งนั้นแหละ
โชคดีนะ เดินไปก็ระวังเสือด้วยกัน
เฮ้ยเสือเสือมีที่ไหนกัน <laughs> ในป่าเนี้ยมีแต่สัตว์น่ารักน่ารักทั้งนั้นแหละจ้าถ้าโชคดีหน่อยนะก็จะเจอนกยุงสวยสวยเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยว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 
<laughs>
แล้ว วันแรกที่นายบอกเราว่ามีเสือ
อ้าวบอกว่ามีเสือด้วยเหรอ อ๋อ เสือจำได้แล้วก็ถ้าเดินไปก็ระวังเสือด้วยปีนึงมันออกมากินคนปีละสี่ห้าคนเลยเชียวอืมเดินทางปลอดภัยแล้วกันนะ <laughs> ไปแล้ว
เสือเลยเหรอ
ขอให้ปลอดภัยนะ เอ้า เฮ้ย จะไปไหนแล้วนั่นน่ะ
ฉันจะอยู่ที่นี่